เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตอนที่ 281 ถึง 282 นะครับในเล่มที่ 34 นะครับโอ้เดินทางมาก็ <laughs> ยาวนานนะครับสำหรับช่วงนี้นะลงคลิปบ่อยจัด เหนื่อยด้วยเลย <laughs> วันนี้ก็จะไปแบบเพลียๆนะครับวันนี้เพลียนิดนึงนะครับโอเค อ่ะเรามาเริ่มฉากกันนะครับในตอนที่ 281 เนี่ย ก็มีฉากของ ฮานายามะคารุนะครับนั่งคุยกับจิฮารุนะครับ ที่พูดถึง บรรยากาศในการต่อสู้ระหว่างพ่อกับลูกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบากิเนี่ยฉี่ราดกางเกงนะครับร้องไห้ด้วย แล้วก็ทั้งตบตาแล้วก็หลอกลวงยูจิโร่นะครับ ซึ่งยูจิโร่เนี่ยก็บอกว่าร้องไห้ง่ายไปไหมบากินะครับ ซึ่งบากิก็ตอบว่าไม่เลือกวิธีแล้วนะครับไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็ต้องเอาชนะพ่อของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วก็เปิดฉากเข้าซัดกัน โดยการหมุนตัวเตะนะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยของยูจิโร่กับตอนนี้นะครับ มันต่างกันลิบลับเลยครับเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยยูจิโร่เร็วขนาดไหนครับและตอนนี้ปัจจุบันนะครับ5 ปีต่อมาเนี่ยก็ยังเร็วมากกว่า 5 ปีที่แล้วครับนักคาราเต้โอริจิโดโปะนะครับก็พูดถึงสภาพภายหลังว่าแบบนี้ครับเอาเถอะฉันก็ด้วยเป็นพ่อที่มีลูกชายคนเดียวตอนที่เห็นรูปร่างของออก้าจึงคิดขึ้นได้ เรียกว่าเป็นความคลั่งไคล้ชนิดหนึ่ง กระมังบากิเองก็คงรู้ตัวแล้วแน่นอนนะครับ ซึ่งยูจิโร่ก็บอกว่าใช่เยี่ยม ดีเลยใช่ไหมล่ะ พิธีฉลองการบรรลุนิติภาวะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ และก็จบในตอนที่ 281 นะครับต่อไปเรามาต่อกันที่ตอนที่ 282 นะครับคืนฤกษ์ดี ก็เป็นฉากของแม่ตำแยนะครับที่ทำคลอดให้ยูจิโร่นะครับ ก็ทำคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ Hanma Yujiro แขนจอมพลัง แขนจอมพลังไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่ พลังแขนของเขาพิสดารแหกกฎทั่วไปคำสรรเสริญถึงความแข็งแกร่งนั้นเป็นคำที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ซึ่งเริ่ม ถูกเรียกโดยไม่มีใครบอก แข็งแกร่งขนาดไหน เป็นที่สุดบนโลกยิ่งกว่าสิงโต ใช่ไม่ต้องดวลก็รู้ แข็งแกร่งยิ่งกว่าอื่นหมีขั้วโลกเหนือ เสือไซบีเรียช้างแอฟริกา ก็โดนจัดการมาทั้งหมดแล้วนะครับ งั้น ถ้าเป็น ในทะเลล่ะปลาวาฬขาวปลาวาฬเพชฌฆาตปลาฉลาม แม้ไม่เคยเห็นแต่ว่าบางทีก็อาจจะด่วนตัดสินสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง ที่สุดในโลก อัตราเพิ่มอัตราเดิมพันคงเอียงไปข้างหนึ่ง ไวรัสแบคทีเรียไม่ใช่ตัวต่อตัวคนแข็งแกร่งแบบนั้น กลับดูอ่อนโยน และในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าท่าทางของบากิและยูจิโร่เนี่ยก็ เป็นอารมณ์ประมาณแบบครึ่งๆกลางๆนะครับระหว่างพ่อกับลูกทำหน้าตาแบบนี้นะครับเตรียมใจถูกปลุกให้ตื่นแล้วสินะ ทำหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งบากิเนี่ยก็ตกใจแต่ว่าบากิเนี่ยก็มีสายเลือดของฮันมะไหลเวียนอยู่ในตัวครึ่งหนึ่งนะครับของตัวของบากิ เรียกได้ว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะทำสิ่งนั้น ช่วยชีวิตของฉันที่เคยจมปลักกับความน่าเบื่อคนที่มอบความตื่นเต้นเป็นครั้งแรกก็คือลูกชายของฉันเท่านั้นงั้นเหรอ จงมีชีวิตอยู่ซะบากิ คืนเลิกดีแล้วก็ตบนะครับเปี้ย ยูจิโร่เนี่ยก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าบากิเนี่ยจะทำให้ยูจิโร่เนี่ยปลื้มใจนะครับก็จบในตอนที่282นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ